สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่องไอ้ดัมซิ่งดินด่วนนะผม นี่ก็อยู่กับเจ้าคูโบต้า DC-70G นะพี่น้อง เกี่ยวข้าวครับ ก็ นี่ก็อยู่กับ EP ที่3นะพี่น้องนะ อยู่เจ้า มาดูครับนี่ เกี่ยวไวจริงนะพี่น้องฝีมือนะพี่น้องนะ ถือว่าฝีมือมากนะพี่น้อง ถือว่าคุ้มกับการ มาถนนแบบ โหดปันทางนะพี่น้องนะ ดูครับ ฝีมือนะพี่น้องนะ นี่น่าจะเป็นข้าวดำนะพี่น้องนะ ดำเป็นช่วงที่ ตอนมันแห้งแล้งนะพี่น้อง ดูครับพี่น้อง DC-70G นะพี่น้องนะ ทีมงานกิ่งทองหรือเปล่าครับพี่น้องนะคันนี้ เรียกว่า อัจฉริยพรนะพี่น้อง อัจฉริยพรนะพี่น้องนะคันนี้ อันนี้น่าจะเป็น ทีมงาน อัจฉริยพรนะพี่น้องนะคันนี้คูโบต้า น่าอยู่ บ้านโคกกระนังนะคันนี้นะพี่น้องนะ นะครับผมจะพาพี่น้องชม ได้มากสุดนะพี่น้องเก็บภาพ ดูครับ3 บิงนะพี่น้อง จะได้กี่อุ้มครับนี่ ดูครับ สวยครับมานี้ครับดู เสมอครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวได้แบบ ฝีมือนะพี่น้องนะ ดูครับ ดูก็ระวังระวังนะพี่น้องนะ ถ่ายรถเกี่ยวก็ระวังระวังนะพี่น้องนะ อันตรายครับ คนขับมองไม่ค่อยเห็นนะ ดูครับ นี่ก็ เข้าหน้าเกี่ยวข้าวแล้วนะพี่น้อง นี่ครับ เกี่ยวไวจริงครับพี่น้อง ฝีมือครับดูครับบางที่ก็ข้าวล้มนะพี่น้องนะดู เป็นช่วงๆนะพี่น้องนะ นี่ครับ เจ้าของนาก็เดินเกี่ยวตามที่รถเกี่ยว มันชิดข้างขอบคนาเกินครับรถเกี่ยวเลยไม่ค่อยถึงครับพี่น้อง เป็นเศษครับพี่น้องเจ้าของนาก็ เกี่ยวมาแล้วก็เอามาโยน เพื่อให้รถเกี่ยว ได้ง่ายนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสูตรใครสูตรมันครับสูตรเกี่ยวไม่เหมือนกันนะพี่น้องนะ บางคนก็เกี่ยวอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องนะ ก็ ดูที่คนเรียนมายังไงนะพี่น้องนะ ดูนะพี่น้อง ออเกอร์เล็กนะพี่น้องนะ ดูครับ อันนี้ก็เปลี่ยนนาแล้วนะพี่น้องนะ หรือว่าจะเปลี่ยนนานะพี่น้องนะ ก็ไม่รู้ว่ารถจะเข้ามาขนข้าวหรือว่าจะ เกี่ยวให้เสร็จแล้วก็วิ่งออกไปทีเดียวนะพี่น้องนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่น้องครับ ก็ดูชมกันต่อพี่น้องเมื่อกี้ผมก็นึกว่าแต่ จะเปลี่ยน วิ่งข้ามไปนะพี่น้อง ดูนะพี่น้องนะ พาชมกันครับพี่น้องเดินตามไม่ได้นะพี่น้อง เดินตามก็อันตรายนะพี่น้องนะ ปวดขาด้วยพี่น้อง ไม่ใช่อะไรหรอกครับเนี่ย ดูครับ ชมกันต่อครับพี่น้องนะดูครับ ว่า วิ่งนี้จะเกี่ยวให้หมดเลยหรือเปล่าครับเนี่ย ดูครับเกี่ยวข้าวล้มถือว่าเกี่ยวได้ไวมากครับพี่น้องนะ คุณนะพี่น้องนะ ดูนะพี่น้อง เราต้องหลบเขานะพี่น้องนะ ดูครับ ไม่รู้ว่าจะมีหนูไหมนะพี่น้องนะ ไม่ค่อยน่าจะมีนะพี่น้องนะ มาแบบนี้นะพี่น้องนะ ดูครับพี่น้อง นี่ครับ รอชมนะพี่น้อง ดูครับปิงนี้ รอชมกันครับนี่ ปีนี้น่าจะเอาให้หมดเลยครับนี่ อันนี้ก็เป็น แต่ก็ ความกว้างได้ประมาณสัก70นะพี่น้องนะ ดูครับ จัดครับคันนี้ ดูครับดูครับ ฝีมือครับพี่น้องดูครับ ขับเคลื่อนได้ เร็วครับพี่น้อง control ขึ้นลงขึ้นลงได้แบบ ไวมากนะพี่น้องนะ มาดูครับว่าจะมีหนูไหมนะพี่น้องนะ นานี้นะพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มครับคันนี้ ก็ ดูครับ เสร็จแล้วนะพี่น้องนะ นี่ครับเดี๋ยวจะข้ามไปอีกนาหนึ่งนะพี่น้องนะ นี่ครับพี่น้อง ข้ามไปนาหนึ่งแล้วนะ เหลืออีกวิ่งสุดท้ายนะพี่น้องนะ นี่นะพี่น้องขึ้นไปดูข้าวครับ ว่าเต็มอุ้มยัง นี่ ตรวจสอบข้าวครับว่าข้าวเต็มอุ้มหรือเปล่านะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งนะพี่น้อง พี่น้อง เกี่ยวได้ไวมากครับพี่น้อง ดูครับพี่น้องนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องไอ้น้องซิ่งดินด่วนนะครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ